สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน ความสำเร็จนนกุลชานนท์พิสูจน์ฝีมือการแสดง ออร่าแรง โกอินเตอร์ไกลถึงจีน ไล่เรียงเส้นทางความสำเร็จของนนกุลชานนท์หรือนนชานนท์สันตินธรกุล หนุ่มหล่อมากฝีมือการแสดง การันตีด้วยการโกอินเตอร์ร่วมงานซีรีส์จีน และกวาดรางวัลมาแล้วหลายเวที นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยคุณภาพ จนกวาดรางวัลมาหลายเวที และโกอินเตอร์ได้ร่วมแสดงในซีรีส์จีนมาแล้วสำหรับนนกุลชานนท์หรือนนชานนท์สันตินธรกุล หนุ่มหล่อที่มีความสามารถเกินล้น กว่าจะมาถึงจุดนี้ คว้าความสำเร็จอะไรไปบ้างแล้ว เราจะมาไล่เลียงเส้นทางความสำเร็จของนนกุล หนึ่ง จุดเริ่มต้นของวงการบันเทิง ขณะศึกษาระดับชั้นม ห้า นนกุลได้รับการชักชวนให้ไปถ่ายแบบลงนิตยสาร ก่อนจะได้มีโอกาสร่วมแสดงในภาพยนตร์สั้นเรื่อง พัชชาอีเซ็กซี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้การกำกับของนวลพันธ์ธำรงรัตนฤทธิ์ สอง เริ่มเป็นที่รู้จัก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นนกุลได้ก้าวสู่รั้วนาดาว และร่วมแสดงในซีรีส์เรื่อง ฮอร์โมน วัยวาวุ่นซีซั่นสาม และมีผลงานการแสดงตามมาอย่างต่อเนื่องอาทิ ไอ ซี ยู พยาบาลพิเศษเคสพิศวง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Love Song Love Series ตอนเพื่อนสนิท สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นนกุลได้ติดหนึ่งในห้าสิบหนุ่มครีโอ สองพันห้าร้อยสิบห้า สาม ผลงานสร้างชื่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชานนท์ร่วมแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง ฉลาดเกมโกง ซึ่งเรื่องนี้สามารถทำรายได้จากทั่วโลกมากกว่าพันล้านบาท โดยเฉพาะในประเทศจีน สี่ โกอินเตอร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากผลงานสร้างชื่อนั้น ทำให้ชานนท์ได้รับโอกาสในการแสดงซีรีส์จีนเรื่อง Blowing in the Wind ในสายลมที่พัดผ่าน โดยการแสดงในครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นบทพิสูจน์ฝีมือการแสดงแบบสุดๆ เพราะต้องท่องบทเป็นภาษาจีน และต้องจำกว่า สี่ร้อย รอบ นอกจากเรื่องนี้ซีรีส์เรื่อง Dive และ One Second Champion ห้า กวาดรางวัลมากมาย จากการแสดงในภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกง ทำให้นนกุลได้กวาดรางวัลไปหลายเวที ได้แก่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลพระราชทานพระสุรสวดี ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ชนะ รางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ชนะ รางวัลภาพยนตร์ไทย ชมรมวิจารณ์บันเทิง ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ชนะ รางวัลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมชนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลชิคสไตล์อวอร์ด สองพันสิบแปด รางวัลชมรมสร้างสรรค์และพัฒนาเยาวชนแห่งประเทศไทย เยาวชนต้นแบบในสาขานักร้องนักแสดง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ แปด นักแสดงนำชายซีรีส์ยอดเยี่ยมแห่งปี จากเรื่องเล่แขน รวมถึงยังได้เข้าชิงรางวัล คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเก้า ในสาขานักแสดงสมทบยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสอง และในรางวัลเดียวกัน ก็ได้คว้ารางวัลละคร ภาพยนตร์ สืบทอดสร้างสรรค์ ศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ประเภทภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม พร้อมกล่าวกับสปีชที่กลายเป็นไวรัลดัง หก ผลงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานละครเรื่องล่าสุด หารักด้วยใจเธอ ซึ่งประกบคู่กับแอปทักษอร และผลงานเรื่องอื่นๆ หอมกลิ่นความรักจอม Remember แค้นนี้ไม่มีลืม ร้อยเล่มและเกมออฟฟิศ ทำแบบนี้บลิงไม่ทน หลังคลิป Crazy Horse ของลิซ่าถูกตัดต่อ การแสดง Crazy Horse ของลิซ่า blackpink ยังคงตกเป็นข่าวพาดหัว แม้การแสดงดังกล่าวจะผ่านไปเกือบ สอง เดือนแล้ว แม้ว่าจะไม่อนุญาตให้มีกล้องเข้าไปบันทึกในสถานที่ แต่ลิซ่าก็แชร์ภาพถ่ายชุดของเธอเองให้แฟนๆได้ชม ท่ามกลางเสียงกรี๊ดของแฟนๆทั่วโลก แต่แม้บลิงจะชอบ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีบางกลุ่มที่ไม่ชอบการแสดงของลิซ่าเช่นกัน แต่การแสดงก็อยู่ภายใต้การตรวจสอบจากสื่อ ตั้งแต่มันเกิดขึ้น บลิงพยายามอย่างหนักที่สุด เพื่อปกป้องลิซ่าจากสิ่งที่อาจทำให้ชื่อเสียงของเธอเสียหาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ชาวเน็ตสังเกตเห็นว่าวิดีโอปลอมของไอดอลสาวกำลังถูกแชร์ว่อนในโลกโซเชียล แฟนๆเล่าว่ามีคนถ่ายคลิปเก่าจากการแสดงในรายการ Crazy Horse และนำใบหน้าของลิซ่าตัดต่อไปทับ โดยวิดีโอดังกล่าวที่อาจถูกมองว่ายั่วยุและเซ็กซี่เกินไป ทำให้บลิงแฟนคลับของ Blackpink จึงรีบติดต่อสถานที่ และแชร์ข้อความออนไลน์เพื่อขอให้พวกเขาดำเนินทางกฎหมาย ไม่เพียงแต่หมิ่นประมาทลิซ่าเท่านั้น แต่ยังใช้ทรัพย์สินของสถานที่ ซึ่งอาจนับเป็นลิขสิทธิ์ด้วย ทนอยู่กับผัวไม่ไหวนักร้องดังโพสต์คลิปเรื่องนี้ถึงกรรชัยคนบันเทิงคอมเมนต์สนั่นเอลั่นสงสารเพื่อนมากทนอยู่กับผัวไม่ไหวนักร้องดังโพสต์คลิปเรื่องนี้ถึงหนุ่มกรรชัยจนได้คนบันเทิงคอมเมนต์สนั่น สุดพีคลั่นโซเชียลเลยขณะตัวเองใส่แมสปกปิดใบหน้าตั๊กสิริพรลักษณะไปนั่งเป็นแขกรับเชิญในรายการของหนุ่มกรรชัยพร้อมแคปชั่นว่าเรื่องนี้ถึงพี่หนุ่มกรรชัยจนได้ โดยพิธีกรเข้าสู่รายการโหนกระแสนำเสนอว่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมว่าเธอทนอยู่กับผัวไม่ไหวจริงๆเพราะผัวเธอพยายามสะกิดเธอตลอดเวลาต้องบอกว่าการกระทำแบบนี้เข้าข่ายข่มขืนได้เธอไม่ยอมแต่ผัวพยายามประกบและละเมิดเธอตลอดเวลาเธอทนไม่ไหวจริงๆแม้กระทั่งเธอแปรงฟันอยู่ลักษณะเหมือนจั่วลมพยายามหลบสุดท้ายผัวตบทำไมไม่ยอมเรื่องราวต้องถึงทนายแก้วบอกจะไปร้องแล้วด้านหญิงสาวที่ร่วมรายการบอกว่าไม่ไหว every day every night หนูไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน หนูเป็นโควิดยังไม่ยอมเรียกคู่กรณีมาหน่อยชื่อหนุ่ยช่วยแปรงฟันร้องเพลงไม่ได้เลยเหงือกอักเสบล่าสุดหนูใส่ชุดสีเหลืองรัดมันกระชากขาดหมดเลยฝากเคลียร์กับเขาหน่อยขณะที่คอมเมนต์จากคนบันเทิงเรียกว่ารัวเข้ามาสนั่นทั้งเพื่อนสีฮายอาภพรก็บอกว่าเธอไม่ใช่คนดีเธอเผาผัวตุ๊กกี้ก็คอมเมนต์ว่าเดี๋ยวหนูช่วยอีกแรงนะคะหนูเห็นใจพี่มากเลยค่ะผัวพี่ก็นะ เอชุติมาก็คอมเมนต์ว่าโอโอสงสารเพื่อนมากสวยหุ่นดีจนผัวต้องข่มขืนทุกวันทุกคืน ย้อนจุดเริ่มต้นเส้นทางรักแอปทักษอร นนกุลจากเวิร์กช็อปทดลองเป็นแฟนในซีรีส์ยิ่งได้คุยก็ยิ่งรู้สึกชอบย้อนจุดเริ่มต้นเส้นทางรักของแอปทักษอรกับนนกุลจากเวิร์กช็อปทดลองเป็นแฟนกันในซีรีส์ กระแสกรี๊ดเต็มฟีดอยู่ตอนนี้ แฮชแท็ก แอปทักษอรขึ้นเทรนด์หลังจากพระเอกหนุ่มนนกุลหรือนนชานนท์เปิดอกความสัมพันธ์จุดเริ่มต้นจีบแอปทักษอรยอมรับตอนนี้คุยกับแอปคนเดียวโดยเป็นฝ่ายไปจีบแอปก่อนยิ่งได้คุยกับแอปก็รู้สึกชอบแอปมากขึ้นเรื่อยๆยังไม่ใช้คำว่าแฟนแต่ถ้าใช้คือติดจรวดเป็นภรรยาเลยกลัวพี่เขาไม่รอผม ขณะที่เพจ Posty of Bliss สรุปเรื่องราวจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่และสรุปบทสัมภาษณ์แอปจากรายการเติ้ลรู้โลกรู้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยว่าแอปกับนนกุลเจอกันครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบห้า ในกองถ่ายหารักด้วยใจเธอ Find Yourself ของค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี ซึ่งรีเมคจากซีรีส์จีนที่ดังมาก เป็นเรื่องราวรักต่างวัยระหว่างหญิงสาววัย สามสิบแปด ปี ที่เคยสัญญากับเพื่อนสนิทเอาไว้ว่า วันหนึ่งจะแต่งงานกัน แต่เพื่อนชิงแต่งกับคนอื่นไปเสียก่อน เธอเสียใจจึงชวนหนุ่มรุ่นน้องที่เป็นเด็กฝึกงานในออฟฟิศ ซึ่งอายุน้อยกว่า สิบห้า ปีไปดื่ม แล้วหลุดปากชวนเขามาคบกัน แม้เธอจะพูดไปด้วยความเมา แต่เด็กมันคิดจริง ส่วนในชีวิตจริงทั้งคู่ห่างกัน สิบหก ปี นนกุลประทับใจแอปตั้งแต่วันแรก เพราะเห็นแอปใส่ใจดูแลทุกคนดีมากๆ หลังเริ่มถ่ายทำได้ไม่นาน ยังไม่ทันได้สนิทกัน นนกุลป่วยต้องนอนโรงพยาบาล แอปก็ส่งอาหารมาให้ทานถึงที่ ทำให้นนกุลยิ่งประทับใจในตัวแอปมากขึ้นไปอีก หลังจากนั้นนนกุลชวนแอปทำเวิร์กช็อปด้วยการทดลองเป็นแฟนกันทางโทรศัพท์ โดยทั้งคู่จะสวมคาแรคเตอร์ตัวละครในเรื่อง แล้วคุยโทรศัพท์เหมือนเป็นแฟนกัน วันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แอปก็ตอบตกลง เพราะเห็นว่าเป็นวิธีการที่แปลกใหม่ดี นนกุลเขียนคู่มือเวิร์กช็อปมาให้แอปอย่างละเอียด และเพื่อความสบายใจของแอป นนกุลก็เขียนหมายเหตุมาด้วยว่า ในการ mention ถึงสถานที่หรือเหตุการณ์ใดๆ จะไม่เกิดขึ้นจริง คือใช้ในการเวิร์กช็อปเท่านั้น เพื่อไม่ให้แอปอึดอัด วันแรกของการเวิร์กช็อป พอนนกุลโทรมา แอปรู้สึกเขิน และไม่รู้จะพูดอะไรดี ประกอบกับตอนนั้นแอปไม่สบายพอดี เลยใช้เป็นข้ออ้างว่าเจ็บคอ ให้นนกุลพูดอยู่คนเดียว วันต่อๆมาแอปรู้สึกเปิดใจให้กับเวิร์กช็อปนี้ และกล้าพูดมากขึ้น บางครั้งทั้งคู่คุยกันโดยอ้างอิงจากสถานการณ์ในชีวิตจริง แอปบอกว่าแรกๆนนกุลเป๊ะมาก เหมือนเขาจับเวลาอยู่ พอครบ สิบห้า นาที เขาก็วางหู แต่มาหลังๆเขาเริ่มคุยจนเลยเวลา จากการเวิร์กช็อปและการถ่ายทำซีรีส์ทำให้ทั้งคู่สนิทกันมากขึ้น จนนนกุลเริ่มรอแอปกลับบ้านพร้อมกัน แอปบอกว่าถึงแม้นนกุลจะถ่ายจบก่อน แต่เขาก็จะรอเธอเพื่อให้ได้กลับบ้านด้วยกันเสมอ แต่มีอยู่วันหนึ่งมีการถ่ายฉากเมา และตามด้วยฉากเลิฟซีน หลังถ่ายจบนนกุลรีบกลับบ้านโดยทันที โดยไม่รอแอปเหมือนเคย พอแอปออกมาถึงได้รู้ว่านนกุลกลับไปแล้ว แอปต้องมานั่งคิดว่าตัวเองทำอะไรผิดหรือเปล่า จริงๆน้องแค่เขินแอคเฉลยเอง หลังจากนั้นก็มีข่าวรักนอกจอของแอปนนกุลออกมาเป็นระยะ จนกระทั่งกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอปยอมรับว่ามีคนคุยแล้ว แต่จะไม่เปิดเผยว่าเป็นใคร ซึ่งหลายคนก็ลุ้นให้เป็นนนกุล แฟนๆกังวลหลังพนักงานร้านซีลินเผยสุขภาพของลิซ่า blackpink อดีตพนักงานของซีลินเปิดเผยสุขภาพของลิซ่า blackpink ล่าสุดบน Twitter X โพสต์ที่แชร์โดยพนักงานร้านแบรนด์เนมดังอย่างซีลินปรากฏขึ้นผู้โพสต์ต้นฉบับเล่าถึงประสบการณ์หลังจากที่เจอลิซ่าโดยเล่าว่าตอนเจอลิซ่าในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม อาการของลิซ่าไม่ค่อยจะดีนักเธอต้องกินยาแก้ปวดหลายครั้ง ลิซ่าดูซีดมากเนื่องจากไม่ได้แต่งหน้าพนักงานร้านคนหนึ่งถามถึงสุขภาพของเธอและเธอก็ตอบว่าเธอสบายดี และพนักงานได้กล่าวว่าหลังจากเข้าร่วมคอนเสิร์ต Born Pink ของ Blackpink ลิซ่าทำให้พวกเขาประหลาดใจบนเวทีเธอเต็มไปด้วยพลังเหมือนดารามันทำให้ฉันรู้ว่าไม่ว่าเธอจะเลือกเส้นทางไหนต่อหน้าผู้ชมเธอก็มีความหลงไหลอยู่เสมอ โดยโพสต์เต็มระบุว่าเกี่ยวกับการพบลิซ่าที่ร้านซิรินตอนที่ฉันกำลังจะเลิกงานประมาณ สิบแปดนาฬิกาและฉันก็บังเอิญเจอเธอเธอเข้าไปในร้านและลองสินค้าหลายรายการ ในที่สุดเธอก็ซื้อกางเกงยีนชุดเดรสและน้ำหอมต่างจากตารางงานของคนดังคนอื่นๆเธอมาช้อปปิ้งแบบสบายๆโดยเป็นส่วนหนึ่งของตารางงานส่วนตัวกับผู้จัดการของเธอโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านอกจากนี้ แอล วี เอ็ม เอช ยังไม่อนุญาตให้พนักงานขอลายเซ็นหรือถ่ายรูปจริงๆแล้วอาการของลิซ่าในตอนนั้นไม่ค่อยจะดีนักเธอกินยาแก้ปวดหลายครั้งเธอปรากฏตัวโดยไม่ได้แต่งหน้าและผิวของเธอดูค่อนข้างซีดพนักงานชาวเกาหลีคนหนึ่งของเราถามเป็นภาษาเกาหลีว่าเธอสบายดีไหมและเธอก็ตอบว่าฉันสบายดีบางทีตารางทัวร์ที่ยุ่งวุ่นวายของเธออาจจำกัดเวลาพักผ่อนของเธอไม่กี่วันต่อมาฉันได้เข้าร่วมคอนเสิร์ตของ Blackpink และได้นั่งใกล้เวทีมากออร่าของเธอทั้งในและนอกเวทีแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงบนเวทีเธอเต็มไปด้วยพลังราวกับดวงดาวมันทำให้ฉันรู้ว่าไม่ว่าเธอจะเลือกเส้นทางไหนต่อหน้าผู้ชมเธอก็มีความหลงไหลอยู่เสมอ ขายผ้าเอาหน้ารอดสิริกัญญาเย้ยรู้แก่ใจดิจิทัลวอลเล็ตถึงทางตันท้ายสุดล้มไม่มีใครได้เงิน อดีตว่าที่ขุนคลังหญิงอัดรัฐบาลเศรษฐารู้แก่ใจดิจิทัลวอลเล็ตถึงทางตันยังฝืนชงออกพรบเงินกู้ชี้เป็นการหาทางลงมากกว่าทำจริงเตือนขัดทั้งรัฐธรรมนูญวินัยการเงินเชื่อที่สุดแล้วไม่มีใครได้เงินแนะกฤษฎีกาทำแท้งร่างกฎหมายเงินกู้ตั้งแต่ต้น เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่รัฐสภา นางสาวสิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ภายหลังนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เผยรายละเอียดโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทว่า ขณะนี้ความชัดเจนเริ่มปรากฏแล้ว แต่เป็นความชัดเจนที่ไม่มีเรื่องแหล่งที่มาของเงินซึ่งนายกเลือกเส้นทางที่ยากที่สุด คือการออกพระราชบัญญัติพรบเงินกู้ ห้าแสนล้าน เพื่อระดมทุนมาแจกในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต แม้วันนี้หลักเกณฑ์จะมีการพูดถึงคนที่รายได้ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาท แต่ท้ายที่สุดอาจไม่มีใครได้เงินจากโครงการนี้เลย เพราะเสี่ยงขัดต่อกฎหมาย ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ และขัดต่อพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังมาตรา ห้าสิบสามที่มีการระบุว่า หากใช้เงินที่ไม่ได้เป็นไปตามงบประมาณปกติ จะทำได้กรณีมีความจำเป็นเร่งด่วนเท่านั้น แต่วันนี้ยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนอะไร นางสาวสิริกัญญากล่าว นางสาวสิริกัญญากล่าวว่า เราไม่ได้อยากกดดันให้มีการร้องเรียนไปยังศาลรัฐธรรมนูญ แต่เราคิดว่านี่เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารอย่างแท้จริง ที่ต้องแสดงความรับผิดชอบโดยให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตีความให้เด็ดขาดว่า รัฐบาลจะออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทได้หรือไม่ โดยไม่ต้องไปถึงมือขององค์กรอิสระที่ไม่เป็นวิถีทางประชาธิปไตยสักเท่าไหร่ นางสาวสิริกัญญากล่าวด้วยว่าที่ต้องออกมาพูดเพราะการออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทมีความสุ่มเสี่ยงจริงๆ เหมือนกับกรณีพรบเงินกู้ สองล้านล้านบาทอย่างชัดเจนที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญตีตกว่าไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน ดังนั้นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ ตนตั้งข้อสังเกตว่าการที่รัฐบาลเลือกทางนี้เพราะไม่ต้องการให้โครงการนี้สำเร็จ แต่ต้องการให้เข้าทางนักร้องต่างๆ เพื่อหาทางลงให้สวยงามของโครงการที่มาถึงทางตันโดยสมบูรณ์แล้ว ตนไม่ได้เห็นด้วยกับการร้องศาลรัฐธรรมนูญเรื่องนี้ แต่ขอให้รัฐบาลได้แสดงความรับผิดชอบทางการเมือง โดยการให้กฤษฎีกาตีความ รัฐบาลเองจะเห็นแล้วว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้จริงๆ ทางเลือกนี้เป็นการหาทางลงมากกว่าที่จะเดินหน้าโครงการนี้จริงๆ ถ้ากฤษฎีกาตีความเข้าข้างให้ผ่าน และสสในสภาก็ให้ผ่าน สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือภาระหนี้ในแต่ละปีงบประมาณที่จะเพิ่มขึ้นปีละ ห้าแสนล้านบาท หรือคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบรายจ่ายประจำปี ซึ่งจะเป็นภาระงบประมาณอย่างใหญ่หลวงสิ่งที่รัฐบาลทำวันนี้จะทำภาระดอกเบี้ยเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทันที ซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลไม่ได้พูดถึงทั้งเรื่องภาระหนี้และภาระดอกเบี้ยความเสี่ยงนี้จะไม่เกิดขึ้นหากพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทถูกทำแท้งตั้งแต่ต้นโดยกฤษฎีกา นางสาวสิริกัญญากล่าว เมื่อถามว่าแบบนี้เหมือนเป็นการขายผ้าเอาหน้ารอดหรือไม่นางสาวสิริกัญญากล่าวว่าถ้าจะพูดแบบนั้นก็น่าจะได้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาจากการที่ไม่ได้คิดนโยบายอย่างถี่ถ้วนตั้งแต่ก่อนหาเสียงเมื่อถึงทางตันจึงต้องหาทางลงแบบนี้ เงื่อนไขต่างๆโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเหมือนลอยมาจากฟ้าโดยสิ้นเชิงหากตัดตามสัดส่วนผู้มีรายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บนสุดต้องอยู่ประมาณ หกหมื่น บาทแต่วันนี้เราไม่รู้ว่าตัวเลข เจ็ดหมื่น บาทมาจากไหนจะตัดคน สี่ ล้านกว่าคนได้จริงหรือไม่ตนคิดว่ารัฐบาลต้องการตัวเลขกลมๆที่ ห้าสิบ ล้านคนจึงไม่มีหลักเกณฑ์อะไรมากนักนางสาวสิริกัญญากล่าว สองโพสต์ล่าสุดสงกรานต์หลังนนกุลรับจีบแอปทำชาวเน็ตอึ้งเพราะ เป็นวันศุกร์ที่ตื่นมาแล้วจากสีฟ้าเป็นสีชมพูเลยเมื่อนนกุลชานนท์สันตินาธรกุลยอมรับว่ากำลังจีบคุยอยู่กับแอปทักษะอ่อนคนบันเทิงและแฟนคลับที่ลุ้นและเชียร์มาตลอดฮือฮาและแสดงความคิดเห็นจับตาข่าวดีกันต่อไปเลยทีเดียว หลายคนก็จับตามองความเคลื่อนไหวของสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งพบว่าล่าสุดหนุ่มสงกรานต์เพิ่งโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดสงกรานต์เตที่เขานั้นไปเสริมความหล่อด้วยการปลูกผมนั่นเอง ที่ทำเอาชาวเน็ตเห็นแล้วถึงกับกดไลค์ให้รัวๆอึ้งกับความหล่อและคอมเมนต์ชมกันทั่วหน้าว่าหล่อมากเลยจ้า ทัวร์ลงฉ่ำด้อมส้มผิดหวังแอปคบนนกุลประกาศขอเลิกติดตาม ท่ามกลางข่าวที่น่ายินดีเปิดตัวคู่รักใหม่ของวงการบันเทิงหลังนนกุลชานนท์สันตินธรกุลออกมายืดอกรับเต็มๆจีบแอปทักษะออนพักสุขเจริญนางเอกสาวรุ่นพี่ที่มีข่าวกันไปก่อนหน้านี้โดยรักครั้งนี้จริงจังถึงขั้นหากเลื่อนสถานะเป็นแฟนการเป็นภรรยาก็ติดจรวดแน่นอน อย่างไรก็ตามข่าวดังกล่าวสร้างความผิดหวังแก่ด้อมส้มที่เคยลุ้นแอปให้ลงเอยกับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นอย่างมากภายหลังข่าวดังกล่าวเผยแพร่ออกไปตามสื่อออนไลน์ด้อมส้มก็ได้เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ซัดแรงประกาศขอเลิกติดตามเพราะรับไม่ได้ที่แอปตัดสินใจเลือกคบกับนนกุลพระเอกรุ่นน้องที่มีอายุน้อยกว่าข้องใจทำไมเลือกรุ่นลูกมาเป็นแฟนรวมทั้งบางรายยังบอกว่าไม่ค่อยอินไม่ฟินเท่าพ่อส้มอายุห่างกันขนาดนี้จะไปรอดหรอ งานนี้เหล่าสาวกที่รักและเชียร์แอปกับนนกุลต่างก็ไปช่วยปกป้องเจ้าตัวเป็นจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ